ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวพลุ minecraft pe ครับ ผมยังไม่สอนทำนะครับ ห้าร้อย sub เท่านั้นครับ ถึงผมจะสอน ห้าร้อย sub นะครับ ย้ำนะครับว่า ห้าร้อย ไม่ถึงไม่ต้องขอให้ผมสอนนะครับ ขอปลั๊กไฟแป๊บนึง นี่เป็นไงล่ะโอ้โห ให้ดูเลย แต่คุณไม่รู้โครงสร้างข้างใน อ่ะ ดูเลยอ่ะ ดูดูดูให้เต็มตาครับ ห้าร้อย sub นะครับ สอนทันทีเลยครับ อันนะ หรือว่าไม่ให้ sub ก็ได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีคนดูถึงเออ สามพันผมก็จะสอนเลย หรือว่าห้าร้อย sub ก็ได้ครับ พลุ minecraft ครับ แต่มันไม่ได้พุ่งขึ้นนะ อ้าว เป็นไงล่ะ จุดพลุครับก็ อืม สอนวางนะคะ ผมไม่สอนทำนะ ย้ำนะครับ คลิปนี้มีคนดูถึงสามพันหรือว่าห้าร้อย sub ครับ สอนครับ ยัง อืมแบบอืมอืมแบบ อืม อืม พัง ก็ระเบิดหรอก อืมโอเคคิววางผิด ผมก็จะใช้ความเงียบนะครับ เพราะผมใช้สมาธิในการทำครับ รอก่อน ผมวางไม่เหมือนเมื่อกี้นะ วางอีกแบบหนึ่ง ก็ คลิปนี้มีคนดูถึง สามพัน ก็จะสอนทำเลยนะครับ เพราะว่าคนดูคงจะอยากรู้ไงถ้า สามพันปุ๊บเนี่ยผมจะทำให้ทันทีครับ ทันทีจริงๆครับ หรือว่า ห้าร้อย sub ก็ได้ครับ ก็จะทำยังไงดีนะมันไม่มีคนมา sub ช่องกูเลย เนี่ย ไม่ยากหรอก ประกายไฟ สวย สวยจริงครับ อ่ะเฮียอะไรเงี้ย ก็แป๊บนึงครับ เนเธอร์ก็มีแล้วคีนมาสเตอร์ เออ ดูครับ ดูครับ โอ้ยคิดว่าเป็นระเบิดเลยก็ว่าได้ครับ ก็ อยากรู้ก็คนดูสามพันคลิปนี้หรือไม่ก็ ห้าร้อย sub ครับ สวัสดีครับ แมลงครับ สวัสดีครับ